เอาสวัสดีจ้า นักเรียนชั้นป หก นักเรียนชั้นป หก นะคะ เป็นยังไง อยู่ที่บ้านน่ะขี้เกียจมากเลยนะลูกนะ เพราะอะไรครูถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่ามีคนส่งแบบฝึกหัดครู แค่สี่คนลูก แค่สี่คน หนึ่ง กาสลอง นะแล้วกาสลองก็ลืมหนังสือเล่มนี้ไว้ที่ศาลาเขียวนะคะ สอง นี่ พิชยา แล้วก็เอกคชรัตน์ แล้วก็น้ำหวาน มีสี่คนเองลูกที่ส่งแบบฝึกหัดครู นักเรียนห้องละยี่สิบเจ็ด สองห้องเป็นห้าสิบสี่ ส่งสี่คน อีกห้าสิบคนอยู่ไหน อาทิตย์หน้าถ้ายังไม่เอางานมาส่งนะ จะลดคะแนน จะตัดคะแนนเลยนะคะ ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบ อืม แล้วอยู่บ้านอย่าขี้เกียจ มีครูรู้ว่าหนูว่าส่วนใหญ่อะมีโทรศัพท์กันคนละเครื่องทุกคนเลย แล้วก็ไม่ยอมทำงาน ไม่ยอมทำการบ้าน ไม่ยอมเรียน ปิดโควิด คุณครูไม่ได้ดูอะไรมาก นอกจากหนึ่ง ดูความรับผิดชอบ สอง ดูการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างนี่ โอ้โห ชีวิตเธอจะย่ำแย่มากเลยนะลูก ไม่ได้เลยนะ เป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ อย่าคั่งค้างงาน อย่าสะสมงาน ผลงานที่ออกมามันจะเป็นผลงานที่ไม่ดีลูก ครูสั่งวันละหน้าสองหน้าเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนทำงานทุกวันนะคะ รับทราบ รับทราบด้วยนะ เอาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานให้นักเรียนอ่านป้ายได้สาระ เสร็จแล้วตอบคำถามข้อหนึ่งใหญ่ วันนี้ วันนี้นักเรียนไปอ่านเสริม อ่านเสริมคำไทยเกิดใหม่เป็นธรรมดา แล้วก็อ่าน อ่านเพิ่มเติมความหมาย ดูคำ แล้วก็ดูความหมายของคำ ว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอะไร อ้าว แค่สองหน้าเล็กๆ แค่นี้ อ่านจบแล้ว อ่านจบแล้ว ทำแบบฝึกหัด ข้อสองใหญ่ ข้อสองใหญ่ มีสามข้อย่อย แค่นี้เอง วันนี้งานสองหน้า งานเล็กๆ งานสองหน้า ถ้าเมื่อวานใครไม่ได้ทำไปสะสาง เมื่อวันก่อนใครไม่ได้ทำไปสะสาง ที่ผ่านมาใครไม่ได้ทำไปสะสาง วันจันทร์หน้าเจอกัน แล้ววันจันทร์หน้าถ้าใครไม่เอางานมาส่งนะ ครูจะประกาศลงคลิปแบบนี้แหละ ว่าใครส่งงานบ้าง ใครไม่ส่งงานบ้าง เอาจริงแล้วนะ อย่าทำเป็นเล่นไป เป็นเด็กต้องขยันนะคะ เด็กฉลาดชาติเจริญนะจ๊ะ ถ้าเกิดนักเรียนขี้เกียจอย่างนี้ชาติเราจะล่มจม ชาติเราจะล่มสลายนะคะ ลูก จะแพ้ชาติอื่น ชาติอื่นเขาก็ติดโควิดเหมือนกัน แต่เขาขยันเขาใฝ่รู้ใฝ่เรียนกว่านี้ พวกเธอก็ติดโควิด อย่าขี้เกียจ รับทราบ อ่าวันนี้ไปทำงานเลยนะคะ แค่สองหน้า